เขาเรียกว่าผิวมะขามเปียกพี่ชายจ๋า มันเห็นแสงสะท้อนแล้วภาพมันจะเบลอนะ หกร้อยมาแล้วพี่ แปดร้อยที่พี่แก้ว หนึ่งพันพี่อนุศักดิ์ บิดละห้าสิบนะพี่ชายนะ ลึกไป ลึกเข้าไปอีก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  รายการนี้นวะครับพี่นวะผสมชนวนพันหนึ่งพี่แก้วมาแล้ว สี่ สามหลักแล้วพี่ สาม เลขโค้ด number สี่สามเจ็ดพี่ชายจ๋าเป็นเรื่องแล้ว ลุยได้เลยพี่มีใครให้มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไหมครับ นับสามนับสองนับหนึ่งพี่ใครได้ไปยินดีด้วยพี่รายการนี้ ถ้าไม่มีแล้ว ยินดีด้วยนะครับพี่รายการนี้ จบการประมงพี่ ใครมีบิดแรกเราใส่ได้เลยนะครับพี่ชายจ๋า พี่แก้วแคปหน้าจอดันเก้าครับ ใช่ป่ะ โอ้โหพี่ช่างกุญแจใช่ป่ะ พี่ช่างกุญแจหรือพี่แก้ว
รับทำไมรับทำไม
ขึ้นยัง ขึ้นยัง ไม่ต้องแล้วมินได้แล้ว พี่แก้ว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  ใช่ป่ะพี่แก้วพี่แก้วชัดเจนพี่ พี่แก้วพันหนึ่งแคปหน้าจอดันเก้า ต้องออกแล้วเข้าใหม่มันค้างต้อง reset พี่แก้วพี่แก้วพันหนึ่งนะครับนี่นะ นี่นะ ชัดเจนพี่ พันสองไม่ทันนะ